อันนี้นะคะครูต้องบอกก่อนว่าครูอยากให้ทุกคนนะคะลองออกมาใช้ชีวิตตัวคนเดียวบ้างในแต่ละวันนะคะอ่ะนะคะเอาง่ายๆเหมือนคุณอ่ะมีสามีมีลูกแล้ว หรือมีครอบครัวมีคุณพ่อคุณแม่แล้วแต่อะไรก็แล้วแต่ลองหาเวลานะคะ อยู่คนเดียวสักหนึ่งวันนะคะอาจจะไปที่ไหนสักที่นะคะแต่ก็ที่เป็นที่ปลอดภัยเนาะอยู่กับตัวเองสักวันหนึ่งนะคะ2 วัน 3 วันเพื่ออะไรคะก็เหมือนอ่ะถ้าไม่มีรู้จะไปที่ไหนก็ไปปฏิบัติธรรมก็ได้นะคะลองอยู่กับตัวเองโดยที่ไม่อยู่กับคนในครอบครัว ไม่อยู่กับใครที่เรารู้จักเลยนะคะ เราจะได้รู้จักตัวเองมากพอว่าเรานั้นเป็นใครนะคะแล้วเราต้องการอะไรบนโลกใบนี้นะคะ เพราะอะไรคะการที่เราอยู่คนรักอยู่กับพ่อแม่หรืออยู่กับใครที่เรารู้จักนะเราจะโดนครอบงำจากความคิดของเขานะคะมากเกินไปนะคะ จนเราไม่รู้ว่าเราต้องการอะไร แล้วเราอยากทำอะไรแล้วเราอยากเป็นใครนะคะจำไว้นะคะ มีหลายคนที่มาเป็นนักเรียนครูไม่รู้ว่าตัวเองอยากทำอะไร แล้วอยากเป็นใครนะคะลืมตัวตนของตัวเองนะคะ ว่าเราต้องการอะไร คุณรู้ไหมคะคนที่หาตัวเองไม่เจอแบบนี้น่าสงสารนะคะ เพราะอะไรคะเพราะฟังจากคนนั้นพูดว่าพ่อแม่บอกว่าเราต้องเป็นอย่างนั้นนะคะ ฟังจากสามีเราต้องเป็นอย่างนั้น ฟังจากคนรอบข้างเราญาติป้าน้าอาบอกเราต้องเป็นอย่างนั้น แล้วเราก็เป็นตามใจนะคะ ตามใจเขานะคะ โดยฆ่าจิตวิญญาณของเราไปนะคะทำให้เราไม่รู้ว่าเราต้องการอะไร แล้วเราอยากเป็นใครนะคะ แล้วอะไรบนโลกใบนี้ที่ทำให้เรามีความสุข แล้วอยากมีชีวิตต่อไปนะคะ ลองอยู่ด้วยตัวเองให้ได้นะคะ แล้วตัวเองจะมีความสุขมากๆนะคะจำไว้นะคะ ครูก็เป็นคนหนึ่งที่สามารถอยู่ด้วยตัวคนเดียวบนโลกใบนี้ได้นะคะ โดยที่ไม่มีใครนะคะ เพราะเรามีเพื่อนใหม่เสมอนะจำไว้นะคะ ทุกคนเป็นเพื่อนของเรา ทุกคนเป็นญาติของเราบนโลกใบนี้นะคะ เราไม่ได้เคว้งคว้างอยู่คนเดียวนะคะ อย่าให้ความคิดชุดความคิดเก่าๆมาครอบงำพวกคุณจนคุณไม่กล้าทำอะไรกัน